สวัสดีนะครับ
โอเค
สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆคนนะครับ เจอผมอีกเหมือนเดิมนะครับ กับเอกสายหมุนนะครับ วันนี้ก็ มาเจอกับเพื่อนๆที่เป็น FC ที่คอยตั้งหน้าตั้งตาติดตามรับชม คลิปของผมไปเรื่อยๆนะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ที่ไม่หนีผมไปไหนนะครับสำหรับในวันนี้ ยังไม่มี basic เพื่อนๆฝึกไปก่อนนะครับ เดี๋ยวคราวหน้าเนี่ยผมจะมาทำหงายท้องเอาหางหันหน้าตัวให้เพื่อนได้ดูนะครับ แต่วันนี้เรามาชมกับสเกล Cobra นะครับ Cobra เป็นสเกลของฮอเพื่อนๆที่เอามาฝากไว้ที่บ้านนะครับ ก็ ให้เอามาบินเล่นให้ดู ลำนี้ก็จะเป็นไซส์ 500 นะครับ ใช้ base ขนาดของไซส์ 500 เป็นหางยกนะครับลำนี้เอามาบินให้เพื่อนๆได้ดูก็น่าจะหลายครั้งแล้วแหละแต่ว่า ครั้งนี้พอดีมีเพื่อนที่สนามเนี่ยเขามาดูกันเยอะแยะด้วยนะครับ มาเป็นพันๆกว่าคนเลยนะครับ ตอนนี้คับคั่งกันมากเลยนะฮะ ก็ ลำนี้จะเป็นเฮลิคอปเตอร์ที่ ใช้ในการทำศึกสงครามในสมัยก่อนนะครับ ก็จะเป็นลักษณะก็คือว่า มี นักบินอยู่2คนนะครับ อยู่ด้านหน้ากับด้านหลัง ซ้อนกัน2คนแบบนี้คล้ายๆกับเครื่องบิน F-16 นะครับ ตรงข้างหน้าเนี่ยจะเปิดได้นะครับ เปิดเพื่ออะไรนะครับ เปิดเพื่อใส่แบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่วางไว้ตรงนี้ แบตเตอรี่จะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันเลยนะฮะ แบตเตอรี่ที่ผมใช้เนี่ยก็จะเป็น 3,300 นะครับ 6 เซลล์ 3,300 เนี่ยก็คือ 3,300 มิลลิแอมป์นะครับ เป็น 35C 35C ก็คือเป็นการ จ่ายไฟนะครับ เป็นค่าของมันนะครับ 35C 22.2 โวลต์จริงๆแล้วเนี่ยเราใช้ 5,000 มิลลิแอมป์ได้ไหม ได้นะครับ แต่ว่า อันนี้ไซส์ 500 ก็ใช้แค่ 3,300 ก็พอ เดี๋ยวมันจะ CG มันจะคลาดเคลื่อนนะครับ สำหรับลำนี้ก็พร้อมแล้วนะครับ ที่จะบินให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ วิทยุวันนี้ผมก็เอามาแล้วนะครับ ผมใช้วิทยุเป็นตัว T14SG ตัวนี้นะครับ ใช้เป็น T14SG ก็เลือกลำให้ถูกนะครับ เลือกลำเป็น Cobra ผมตั้งไว้เป็น Cobra นะครับ Cobra อ้าวอยู่ตรงนู้นนี่หว่า
จริงๆ
เดี๋ยว
เอา
มันมีหลายตัวเลยงง
เบอร์ไปเลย เบอร์ปลาใส่หน้ามันเลย
Cobra นะครับ Cobra
วางเบอร์พี่ใส่หน้ามันเลยไปพิมพ์เลย
น่าเจอแล้ว Cobra ลำที่2นะครับ
83886625 5
โอเค ตัดโฮนคาไว้นะครับปึ๊บ
เปกระดิ่วอะ
นะครับ สำหรับลำนี้คราวที่แล้วผมถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูแล้วนะครับก็ เดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยว ดูลำอื่นกันบ้างเนาะ วิธีการเสียบแบตเตอรี่นะครับก็จะหาแจ็ค ของมันที่ทำไว้เป็นแจ็คที่มาจากสาย speed control โอเค
เนี่ย จบ
สำหรับแจ็คที่ใช้ ในการ ต่อจากแบตเตอรี่เข้า speed control เนี่ยจะเป็นแจ็คเหลืองนะครับ แต่ว่าบางคนอาจจะใช้เป็นแจ็คกลมเป็นแยกก็ได้นะครับ ก็เสียบเข้าไปนะครับให้ถูกบวกกับบวกรับลบกับลบนะครับ ลำนี้จะมีไฟ ตามจุดต่างๆของตัวฮอนะครับสวยงามนะฮะ
สีไม่สวยสวยมั้งสีบอกอะไรไม่ได้
เนี่ยแล้วก็ฝามาปิดจะเป็นแม่เหล็กดูดนะครับ
บอกเปลี่ยน
ก็เดี๋ยวเราไปดู ลำนี้พร้อมหรือยังครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะครับก็ ไปดูลำนี้บินกันเลย วิธีการเล่นนะครับ สำหรับเฮลิคอปเตอร์เราก็ยืนในท่าที่เราสบายๆนะครับ วิทยุเราก็จับ ให้อยู่ในลักษณะอยู่หน้าท้องท้องน้อยแบบนี้นะครับ แล้วก็นิ้วโป้งเนี่ยแล้วก็ จิก stick ไว้นะครับไม่ให้อย่าพยายามอย่าให้หลุดนะครับ
กรอบยังอ่ะ
ก็เร่งมา
เอวินล้อขาวป่ะ เออแล้วขาวมุมขาวโอเคสวย ผ่านหน้ามาพี่ เบรกช้าหน่อยพี่เร็วไป
ช้าหน่อยฮะ
อืม ช้าหน่อยพี่เออสวย
ไฟนี้บินไปแล้วนะครับ ก็ สวยงามไหมครับ ถ้าสวยงามก็ปรบมือกันรัวๆเลยนะครับ หลังจากที่บินเสร็จแล้วก็ เราก็ดึงแบตที่ตัวฮอออกก่อนนะครับ แบบนี้นะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นในเรื่องของการบินนะครับ แล้วก็ยกเข้าไปเก็บ
โอเคนะพี่
เดี๋ยวพูดทิ้งท้ายหน่อย
โอเค
สำหรับในคราวหน้านะครับ ก็เดี๋ยวจะมี Apache เป็น flybar มาบินให้เพื่อนๆได้ดูอีกทีนะครับ ก็ วันนี้ก็ขมักเขม้นกับการบินฮอสเกลกันน่าดูนะครับ กับตาสอน ที่กำลังใส่แบตเตรียมไว้อยู่ตรงนี้นะครับ โอเคงั้น ยังไงก็ฝากกด Subscribe กดติดตาม หรือกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ สำหรับในวันนี้ผมก็ขออนุญาตลาไปก่อนเนาะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ